หัวนาคาที่ 3 ค่ะ สังเกตนะคะจะมองเห็นเป็นเหมือนตา แล้วก็เป็นเกล็ดนะคะ หัวที่ 3 ค่ะ หลังจากสักการะขอพรปู่อือลือนาคราช ที่ถือว่าเป็นผู้ดูแลบริเวณแห่งนี้ทั้งหมดนะคะ เราก็ได้ออกเดินทางไปตามเส้นทางไปน้ำตกตาดวิมานทิพย์ค่ะ ภูเขาที่เห็นนี้นะคะก็คือภูลังกานั่นเองค่ะ ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอทางแยกเข้าน้ำตกตาดวิมานทิพย์ เราก็เลี้ยวเข้าไปในเส้นทางนั้นเลยค่ะ ระยะทางไม่ไกลนักนะคะ ขับเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ข้างทางก็จะเป็นสวนยาง แล้วก็เป็นสวนลำไยนะคะ ซึ่งต้นยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ เข้าไปเรื่อยๆก็จะเจอ ที่จอดรถ เจอร้านค้าค่ะ สำหรับที่จอดรถนะคะ ก็จะจอดอยู่ในสวนยางนะคะ กั้นเขตไว้ ราคาจอดก็ไม่แพงค่ะ เพียงคันละ 10 บาทนะคะ สำหรับคนที่ ยังไม่ได้ทานอาหารมานะคะ ก็จะมีอาหารขายค่ะ ก็มาสั่งมาซื้อที่นี่ได้เลยค่ะ ใกล้ๆที่จอดรถก็จะมีบริการห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ราคาก็ 5 บาท และก็ 10 บาทค่ะ จากจุดจอดรถไปถึงจุดรายงานตัวขึ้นถ้ำนาคา ก็จะมีร้านข้างทางนะคะ ขายอาหาร แล้วก็ขายพวกของขบเคี้ยวถุงมือนะคะ ถุงมือจะราคา 10 บาทกับ 25 บาท มีความจำเป็นมากในการที่เราจะต้องใช้ โหนเชือกนะคะ ขึ้นไปนะคะ และบางจุดจะเป็นช่วงกอไผ่นะคะ ซึ่งเราจะต้องจับ มันอาจจะบาดมือได้ถ้าไม่มีถุงมือนะคะ จุดแรกที่เจอก็คือจุดรายงานตัวหลังจากที่เราจองออนไลน์มาแล้วนะคะกำหนดแค่วันละ 350 คนค่ะ และเป็นจุดที่จะต้องตรวจสัมภาระที่เตรียมขึ้นไปนะคะ ถ้าไม่ได้จองออนไลน์มาก่อนก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินขึ้นภูลังกาแล้วนะคะ คือจะไปถ้ำนาคานะคะ กลุ่มของเรานะคะก็จะมีไกด์นำทาง1คนค่ะ นะคะ เป็นคนท้องถิ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูจากไกด์กันค่ะ เริ่มทางเดินจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ช่วงแรกจะเจออย่างนี้เลย เป็นลักษณะนั้นค่ะ จุดนี้นะคะ ก็เริ่มมีการขึงเชือกนะคะ เราจะต้องขึ้นไปตามนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ เริ่มเป็นบันไดนะคะ เดี๋ยวคุณตะวันจะขึ้นไปตามนั้นค่ะ ที่2ของบันไดค่ะ นี่เราต้องขึ้นไปตามนั้นค่ะ
เมื่อมีนักท่องเที่ยวเดินสวนลงมา เราก็จะต้องหลบให้ก่อนนะคะ เพราะว่าที่แคบค่ะ
ยังครับเพิ่งขึ้นไป
อ๋อค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ ก็บันไดอีกค่ะ
หายใจบ่ยากวะ
ตอนนี้นะคะเราก็ เพิ่งจะผ่านจุด C ขึ้นมาแป๊บเดียวนะคะ จะถึงจุด F ค่ะ ตอนนี้ เริ่มหายใจหอบแล้วนะคะ เพิ่งจะผ่านจุด C แป๊บเดียวเอง นี่ครูจันเจี๊ยบค่ะ ตอนนี้นะคะระยะทางอีก1 กิโลค่ะ หอบ มีป้ายบอกนะคะว่าอีก1 กิโลนะคะ แล้วเมื่อกี้นะคะก็จะมี คนที่เขากำลังลงเขาบอกว่าถ้าถ่ายจากจุดตรงนี้นะคะ มองไปจะเห็นเป็นพญานาคอาปากเลยค่ะ เดี๋ยวดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะคือจุดตรงนี้ค่ะ มองดูเหมือนอ้าปากนะคะ เหมือนพญานาคอ้าปากนะคะ
อีก1 กิโลเมตรถึงถ้ำนาคาค่ะ
ตอนนี้นะคะ เรามาถึงที่จุด F แล้วนะคะ จากจุด F ขึ้นไปนะคะ อีก800 เมตรค่ะ เดี๋ยวตามไปค่ะ ตอนนี้คุณธนพรหอบแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะถึงจุด F แล้วนะคะ
ต้องสตรงรูปมาน้ำแน่น้องไปเลย
อีก 800 เมตรค่ะก็จะถึงถ้ำนาคานะคะ ตามคุณธนพรไปนะคะตอน
อีก800 เมตร
ก็ยังเป็นการขึ้นไปแบบนี้นะคะ ตามมาค่ะ
สบายหน่อยนะคะจะครึ่งแล้วค่ะ
จากจุดนี้นะคะ
จะครึ่งแต่ยังไม่ครึ่งใช่ไหม ครึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปบันไดแดง
อาสาที่พามาบอกว่า บันไดขาวแล้วก็
บันไดแดงก็โอเคผ่านค่ะ
เดินสบายหน่อยแล้วก็จะเจอบันไดแดงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ตรงบันไดแดงจะเป็นหน้าผาเป็นจุดที่เป็นหน้าผานะคะ
บันไดแดงจะเป็นหน้าผาค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่น้องอาสาสมัครที่พามาค่ะ
ค่ะ น้องรักค่ะ
น้องชื่ออะไรนะคะ
ชื่อรักค่ะ
น้องรักเป็นคนที่นี่ เราก็หอบแล้วน้องเขาเดินมาหลายรอบค่ะ
ผ่านมันจะเป็นป่าฝั่งนู้นก็จะเป็นน้ำตก
คนที่ร่วมขึ้นพร้อมกันนะคะ มาจากหลายที่ค่ะ
ฝั่งเรากลับ ไม่ฝั่งเรากลับป้ามันจะแบบนี้เพราะว่าเราไม่เคยมาฝั่งนี้ไง
ตอนนี้เราก็ รอที่จะขึ้นไปบนนี้นะคะ
ถ้า ว่าเราจะกลับบ้านนะป้ามันจะขึ้น
นี่ค่ะ
บึงกาฬ
เดี๋ยวจะค่อยๆขึ้นไปค่ะ
กับมัน
ตอนนี้กำลังขึ้นนะคะ บันไดแบบนี้ค่ะ
จะถึงแล้วครับสู้ๆครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ
เดี๋ยวก็ถึงครับสู้ๆครับ
<laughs> ก็ระหว่างทางนะคะ ขาลงก็จะมี นักท่องเที่ยวให้กำลังใจกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเดินง่ายค่ะ เพราะว่าเป็นบันไดแบบนี้ ลักษณะนี้ค่ะ
ทางนั้นนะคะ
ค่ะ
ทีหน่อยค่ะ
ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ แต่เดิมนะคะ เป็นทางเก่าที่ต้องขึ้นทางนี้นะคะ ขึ้นฝั่งนี้ โอ้โห หินสวยมากเลยค่ะ หินสวยมากเลยค่ะ
เนี่ยเขาถ่ายตรงนี้บอก
ที่ว่าเป็นเหมือนเกล็ดงูอะค่ะ
ที่เขาถ่ายเห็นเกล็ดงูตรงนี้ใช่ไหม
สวยมากเลย
ยังค่ะยังไม่ถึงค่ะ
นี่ ตอนนี้ ก็ ชาวบ้านเนาะ หรือใครที่เป็นคนทำสะพานเนี่ยคะ
อ๋อ เป็นพระอาจารย์ที่นี่ค่ะ
อ๋อพระอาจารย์
ที่พระอาจารย์อยู่ข้างล่าง
มันมาบุกเบิกไง
ท่านมาบุกเบิกนะคะ
เนี่ยเหมือนงูนี่เนาะ
แล้วท่านก็ทำอันนี้ให้เพื่อให้ ศาสนิกชน เพื่อขึ้นมา
เพราะว่าที่จริงยืนถ่ายตรงนี้ก็ได้นะ
ที่นี่นะคะ
ลักษณะของภูเขานะคะก็จะเป็นหินทรายค่ะ ซึ่งล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นะคะ มองลงไปด้านล่างก็จะสูงมากเลยค่ะ
S แล้วค่ะ ถึงจุด S แล้วค่ะ อีกแป๊บหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงทางลงค่ะ ทางลงถ้ำนาคานะคะ ก็จะ เดินง่ายหน่อยค่ะ จุดนี้บอกอีก 400 เมตรนะคะ ก็จะเดินต่อไปค่ะ
ระหว่างทางเราก็จะเจอก้อนหินที่เป็นเหมือนหัวนาคานะคะ เราเรียกว่าหัวนาคาหัวที่3ค่ะ ตอนนี้กั้นเชือกแล้วก็เขียนป้ายติดไว้ว่าห้ามนักท่องเที่ยวเอามือสัมผัสค่ะ มองเหมือนดวงตาแล้วก็เกล็ดเลยค่ะ
หัวที่3ค่ะ หัวที่3
ป้ายห้ามผ่านไปเส้นนั้นค่ะ
จุด J ค่ะ จากจุด J ต้องขึ้นไปอีกนะคะ เมื่อกี้เห็นหัวที่3มาแล้ว อันนี้คือลักษณะของหินทราย ที่อยู่บนนี้นะคะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ ตอนนี้จุดเคแล้วค่ะ100 เมตรค่ะ ถ้ำนาคา บริเวณที่อยู่ข้างบนนี้นะคะ มีเจดีย์อยู่ใกล้ๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนนะคะ อีก200 เมตรถึงถ้ำนาคานะคะ บรรยากาศข้างบนค่ะ ไปต่อค่ะ เมตรค่ะ
รอชมตอนที่ 3 ถ้ำนาคา กดติดตามให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ